สวัสดีค่ะ dtac buddy ขอแนะนำวิธีการดาวน์โหลดฟรีแอปพลิเคชันบน Play Store และจัดการแอปพลิเคชันบน dtac TriNet Phone รุ่น Cheetah และ Joey ค่ะ dtac TriNet Phone ทั้งรุ่น Cheetah และ Joey เป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนบนระบบปฏิบัติการ Android ดังนั้นเราควรจะมี Google Account เพื่อใช้งานบริการต่างๆ เช่น ไว้ใช้ซื้อสินค้าหรือบริการ ไว้ใช้ดาวน์โหลดฟรีแอปพลิเคชันบน Play Store และที่สำคัญเราต้องมีอินเทอร์เน็ตค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเพิ่มบัญชี Google เข้าไปในโทรศัพท์มือถือก่อน วิธีการคือคลิกที่เมนูการตั้งค่า แล้วกดที่เมนูทั้งหมด แล้วกดเพิ่มบัญชี แล้วกด Google ในกรณีที่คุณมีอีเมล Gmail อยู่แล้ว ให้กดคำว่าที่มีอยู่ แล้วใส่ Gmail เข้าไป แล้วกดตกลง ยอมรับเงื่อนไข ถ้าคุณจะใช้ Play Store ในการดาวน์โหลดฟรีแอปพลิเคชันเท่านั้น ให้กดข้ามไปก่อน แต่ถ้าอยากจะซื้อแอปพลิเคชัน ก็ให้กดที่ตั้งค่าบัตรเครดิต รอ Play Store ตั้ง Account จนเสร็จ เราก็สามารถใช้ Play Store ได้เลยค่ะ เมื่อเรามี Account แล้ว เรามาลองโหลดแอปพลิเคชัน Facebook จาก Play Store กันค่ะ โดยกดไปที่ไอคอน Play Store แล้วกดที่แว่นขยาย พิมพ์คำว่า Facebook แล้วกดที่คำว่าติดตั้ง ระบบจะดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันให้จนเสร็จ คุณก็จะเห็นไอคอน Facebook อยู่ที่หน้าจอมือถือของคุณแล้วค่ะ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะ